วันจันทร์ที่ยี่สิบสาม พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เข้าสู่ฤดูการเก็บมันฝรั่งครับเก็บมันฝรั่งหนึ่งเดือนกว่าๆครับ เก็บมันฝรั่งเสร็จก็จะเป็นข้าวโพดครับต่อด้วยปลูกหอมครับ แล้วก็ถอนหอมเดือน หน้าหนาวครับ นี่ฝั่งนู้นก็กำลังไถครับ โน้นไถมันฝรั่งครับ ตรงนี้กำลังตัดใบครับ ตัดใบเสร็จเราก็จะรื้อพะยางครับ แล้วก็มาไถแล้วก็เก็บครับ อากาศร้อนครับเกาหลีช่วงนี้ เข้าสู่ฤดูร้อนครับสองเดือนครับเกาหลีร้อนร้อนจะร้อนมากครับ เพราะว่า ประเทศเกาหลีภูมิประเทศ อยู่ใกล้พระพระอาทิตย์กว่าประเทศไทยครับอากาศจะ ร้อนมาก ประเทศไทยสามสิบองศาเกาหลีก็สี่สิบประมาณนี้ครับร้อนมาก ตอนนี้รถเรากำลังตัดใบครับ ฝั่งนู้นก็ไถครับวันนี้เราเสร็จไป หนึ่งแปลงแล้วครับ นี่แปลงที่สองไถฝั่งนู้นครับ แปลงนี้กำลังขึ้นแปลงที่สามครับ แผนกตัดใบครับ วันนี้เรามาลื้อพยางครับ นักล่าเงินวอนครับ เกาหลีใต้ครับยี่สิบสาม พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับตรงกับวันพฤหัสบดีครับ เออ ตอนนี้เรากำลังพักผ่อนครับ พักเหนื่อยครับ ภูมิประเทศข้างๆครับนู้นฝั่งนู้นครับจะเป็นฟาร์มวัวครับ จะดูข้างๆนี่ครับ นี่ครับปัจจุบันกำลังปลูกอะไรไม่รู้ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกระเทียมครับกระเทียมตากแห้งครับ เราก็จะทำงานแล้วครับการจะรื้อพยางครับ จะให้ดูมันฝรั่งครับ นี่ครับหัวรองจะไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าโดนรถเหยียบครับ รื้อพยางก็เหนื่อยครับรื้อพยางเป็นงานที่เหนื่อยครับ เพราะว่า มันเป็นงานที่ฝุ่นครับ ฝุ่นเยอะมากทั้งฝุ่นเหงื่อออก เสื้อผ้าเปื้อนโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงบรรยายครับ หน้าร้อนครับร้อนมากรองเท้าก็ ดินเข้ารองเท้าเต็มเลยครับ เนินนะดูสภาพครับ นี่ให้ดูสภาพครับ นี่ครับดูสภาพดูสภาพ นี่ครับรถตัดใบเรากำลังมานะครับโอเคครับ โนร้อยเอ็ดครับผม